สวัสดีครับ ผมกบนาครับ ผม ก็มีความฝันมีตัวเลขของเสี่ยป๊อก มาหน่อยทุกคนได้ฟังครับ งวดนี้เราบอกเลยครับว่าเราจะซื้อตัวละพันคูณพันเลย เราจะซื้อตัวละพันคูณพันเลยเพราะว่า เราฝันว่าเราได้รถป้ายแดงครับ เพราะว่ามีคนซื้อรถใหม่มาให้เราครับป้ายแดง ป้ายแดงบ่แม่นเลขสี่ตัวครับเลขสามตัวครับ รถป้ายแดงเลขสามตัวเลย ในความฝันเราบอกว่าเราจะซื้อตัวละพันคูณพันเพราะว่าเราเราได้รถป้ายแดง บ่แน่ครับเราว่าถ้าถือเลขตัวนี้เราอาจจะได้ออกรถป้ายแดงจริงๆก็ได้ ก็ลองพิจารณาครับก็อยากนำเสนอทุกคนไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางอะไรครับ ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันก็ลองพิจารณาบ้างครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมห้านี่คือเป็นความฝันของเสี่ยป๊อกนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเราก็ฝันให้ทุกคนได้ฟังครับ เสี่ยป๊อก เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่า มีคนครับ เอาไม้ เอาเหล็ก มาทุบรถเพิ่น รถเพิ่นนี่ครับในความฝันเนาะ ในความฝันนี่คือ จักผู้ใดครับเอารถโอ้บ่แม่นจักผู้ใดนี่เอาไม้มาทุบรถเพิ่นเนาะ จักโมโหอิหยังจักเครียดอิหยังคือเอาไม้มาตีรถเพิ่นนี่ จนพังเลย จนหมุนเลยครับ กระจกกระตึกแตกหมดเลย รถที่ว่านี่คือรถมอไซค์นะครับ คือเขามาเฮ็ดเฮ็ด ทำลายรถเนาะมาตีรถจนหมุนเลยครับทะเบียนรถที่ว่า คนมาตีรถเพิ่นจนจนพัง ทะเบียนรถของเสี่ยป๊อกในความฝันคือเจ็ดเก้าสามครับ เจ็ดเก้าสาม เราก็ว่าโอ้ย พังหมดเลย พังจนแบบ เหลือแค่เศษเหล็กนะครับเหลือแค่เศษเหล็กเห็นยังบ่ได้เลย เราก็ เสียใจเราก็ เราเราบอกบ่ออกครับเราปากบอกเลย บัดพ่อ ไม่เห็นหน้าคนที่มาตีรถเราเนาะ ไม่เห็นรถเรา เราก็ตกใจเนาะเป็นคนรู้จักกันครับ เป็นคนรู้จักกันในความฝันเด้ บัดพ่อเห็นหน้ากันแล้วคนที่มาตีรถเรา มาไหวเราครับมาไหวเรามาขอโทษเรา ข่อยจำผิด ข่อยนึกว่าแต่รถผู้อื่นข่อยบ่ได้คิดว่าเป็นรถเจ้าสินะ หลังจากนั้นครับเราบอกว่าเราก็บ่ได้เห็นหยังเนาะในความฝันเราบอกว่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคนที่มาตีรถทุบรถจนพังน่ะคือเขาไปซื้อรถคันใหม่ครับมาให้เสี่ยป๊อก ทดแทนคันที่ว่า เขามาเฮ็ดรถเราพัง ซึ่งรถคันใหม่ครับที่ว่าเอารถมาให้เสี่ยป๊อก เป็นรถมอไซค์รุ่นใหม่เลย บิ๊กไบค์สีแดงครับ แดงยิ่งขึงเลย บิ๊กไบค์นะครับมอไซค์บิ๊กไบค์ คือ ในความฝันเนาะแล้วก็เอิ่นบิ๊กไบค์เนาะ จริงๆแล้วมันเป็น อาร์ สิบห้า นะ อาร์ สิบห้า ครับสีแดง คือ ใส่ป้ายทะเบียนป้ายยังไม่ให้พร้อมเลยเป็นเลขสามตัวครับแดงคือเราดีใจแฮงมันงามเนาะครับเนาะมันงามมันสวยสินะ เราก็เห็นตัวเลข เราก็เห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจ เพราะว่าทะเบียนรถ คันหนึ่งของเรามันเป็นเลขทะเบียนคัน เลขทะเบียน สองหนึ่งสองแล้วก็คัน คันใหม่ที่ว่าป้ายแดงเข้ามาครับ ทะเบียนใกล้เคียงกัน คือ สี่หนึ่งสอง อันนี้ทะเบียนรถคันใหม่นะครับสี่หนึ่งสอง ทะเบียนรถคันคันเก่าเราที่ว่าเราใส่อยู่เสมอครับเป็นเป็นเวฟเนาะสองหนึ่งสองครับแต่ป้ายแดงที่ว่าเขา ซื้อรถใหม่ใหม่นี่คือมันเป็นสี่หนึ่งสองมันใกล้เคียงกัน รถคันที่พัง คือเจ็ดเก้าสาม รถคันใหม่ที่ว่าได้ป้ายแดงครับคือสี่หนึ่งสอง กับมีประมาณนี้ครับความฝันเราว่า ฝันในรถป้ายแดงคือเราจำได้เลยว่าทะเบียนรถคือสี่หนึ่งสองเราว่า เรามาแข้งครับมาแข้ง ตอนแรกเราเสียใจอยู่รถเพิ่นพังบัดพอเขาซื้อรถคันใหม่มาให้ ดีใจว่าซั่นดีใจว่าซั่นได้รถป้ายแดงได้รถใหม่ เพิ่นก็ขับได้ครับเพิ่นก็สตาร์ทรถบิดนะเพิ่นก็นั่งขับใช่นะเพิ่นมักแฮงว่าซั่น สีแดงแจ่มขนาดมัน นี่ก็คือความฝันของเสี่ยป๊อกครับมีมีประมาณนี้นะครับเนาะ มีประมาณนี้ครับความฝันของเสี่ยป๊อก ได้รถป้ายแดง มื้อนี้ก็เริ่มดึกแล้วครับเริ่มเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องแล้ว <laughs> ตอนนี้ประมาณ ตีสามแล้วครับตีสามกว่าๆแล้ว คือฝนตกครับฝนตกตั้งแต่ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตอนนี้ครับกำลังดินกำลังเริ่มเศร้า ก็เลยมานั่งบอกความฝันให้ทุกคนได้ฟังครับนี่คือความฝันเสี่ยป๊อกนะครับเนาะ ไม่รู้ได้ครับว่าจะออกหรือไม่ออกครับแต่ว่าถือว่าเป็นเลขบ่หลายหางครับเลขแค่หางเดียวนะครับเนาะคือรถป้ายแดงคือสี่หนึ่งสองครับ เลขสี่หนึ่งสองนะครับ เราจะบอกว่าเลขซื้อตัวละพันคูณพันแต่ เจ็ดเก้าสามเราก็จะไปซื้อไว้ครับจะไปซื้อไว้อยู่เพราะว่า รถมันพังครับรถมันพัง วันไหนครับอาจจะออกอีกก็ได้เนาะเจ็ดเก้าสามแต่อย่าลืมครับหนึ่งเก้าสาม ผู้ใดจำความฝันงวดก่อนนะครับที่ว่ารถรถห้อง รถห้องครับที่ว่ารถตู้เนาะที่ว่าเด็กหน่อยอยู่ในรถ งวดนั้นครับรถร้องห้าแปดสามมันออกห้าแปดสามครับ สามตัว งวดนี้รถเราพังครับ รถเราพังคือเจ็ดเก้าสาม ยังติดสามอีกแล้วงวดนั้นแปดสามงวดนี้เก้าสามครับ บ่แน่ครับบ่แน่อะไรอาจจะออกอะไรเนาะ งวดนั้นห้าแปดสามมันออกห้าแปดสามงวดนี้เจ็ดเก้าสามครับ เจ็ดเก้าสามอาจจะเป็นหนึ่งเก้าสามก็ได้ หรือหนึ่งหกสามเนาะ ตีไปกับหลายเลยครับผมนี่ ส่วนรถป้ายแดงเลยที่ว่าเขามาให้ครับอย่าลืมด้วยครับป้ายแดงเราเลยคือสี่สองหนึ่งครับสี่สองหนึ่งอันนี้คือเราบอกว่าเราจะซื้อตัวละพันคูณพัน อันนี้คือเราเป็นคนบอกเองนะครับ เราบอกว่าเราจะซื้อไปอยู่เนาะเพราะว่า ในฝันในรถป้ายแดงว่าซั่นเพื่อเราเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงโชค มาเราได้รถป้ายแดงจริงๆสินะครับ แต่ว่ารถคันนั้นคือมันเป็น อาร์ สิบห้า นะครับ ผมว่าน่ะเกี่ยวบ่ผมผมก็บ่แน่ใจเนาะ อาร์ สิบห้า สีแดงๆแล้ววะ เกี่ยวไหมผมก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าที่แน่คือมีแค่สองหางครับสองหางแค่นั้นเองครับ รถพังกับรถใหม่ ป้ายแดง สี่สองหนึ่ง งามบ่ บ่สวยครับ ผมตอบเลยว่าเลขบ่ค่อยงามปานใด เลขไม่สวย แต่แต่เป็นสี่หกหนึ่งครับเพราะว่าครับ <laughs> นะครับอันนี้สี่สองหนึ่ง มันออกยากครับ แล้วก็เป็นเลขบ่สวยพร้อม สี่หกหนึ่งนี่ผมมัก แต่ว่าสี่สองหนึ่งเนี่ยเสี่ยป๊อกเราจะซื้อไว้นะครับได้เลยซื้อไว้ตัวละพันคูณพัน ถ้าถามว่าเรามักบ่ ความฝันเราครับเราฝัน เลขเราเราก็ต้องซื้อเลขตัวนี้เป็นธรรมดาครับ ฝันผู้ใดเห็นเลขตัวใดก็ต้องซื้อนะครับเนาะ แต่ว่าทุกคนบ่ต้องไปซื้อคือเราก็ได้ครับ อาจจะแค่จดไว้ก็ได้จดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้พิจารณากันได้ครับ ก็ไม่แน่ครับอาจจะออกหรือไม่ออก แต่เราก็บ่สามารถบอกได้ครับ สำหรับคลิปฝันของเสี่ยป๊อกก็มีประมาณนี้ครับการลองพิจารณาครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคม หกห้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนครับเฮงเฮงเฮง หมานหมานครับโชคดีทุกท่านครับ ถ้าหากว่า ทุกคนมักก็ลองพิจารณาครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ